วันนี้เริ่มที่ต้นแขนก่อนค่ะ เป็นท่าประจำที่สาวทำเลยนะคะ ขอเป็นท่านี้ bicep curl ท่านี้จะได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าค่ะ หันดัมเบลออกนอกลำตัวแบบนี้นะคะ ศอกแนบข้างชิดติดลำตัวนะคะขายืนยังไงก็ได้ที่เราถนัดและสะดวก จะยืนชิดหน่อย จะยืนกลางหน่อยได้หมดเลยนะคะ เน้นด้วยนะคะ คือเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลา อกผายไหล่ผึ่งหลังตรงนะคะ แล้วดึงดัมเบลขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับให้สุด มันไปไม่ได้แล้วคือสุด <laughs> แล้วก็เหยียดลงให้สุดไม่ไปด้านหลังนะคะ เอาแค่ลงสุดตำแหน่งเดิมที่เราเริ่มเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขอท่านี้ 20 ครั้งเลยค่ะ เราจะทำแค่ 3-4 ท่าเองนะอ่ะไปอย่าลืมเกร็งหน้าท้องเซตท่าค่ะ พร้อมแล้วดึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ นี่คือท่าที่ 1 ของเราในวันนี้นะคะ เบาๆ สบายๆ เริ่มจากท่าง่ายๆก่อนเนาะ ต่อไปท่าที่ 2 สาวขอเป็นท่า lateral raise นะคะ ท่านี้เราจะกางแขนออกด้านข้าง แต่เราจะไม่กางตรงๆอย่างนี้นะคะ เราจะงุ้มมาข้างหน้าสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้โดนต้นแขนและหัวไหล่เรามากขึ้นด้วย แล้วแต่นะ ใครถนัดที่จะยืนอย่างกลางๆนี้ก็ได้ แต่อย่าให้สูงจนเกินไป <laughs> แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ เอาประมาณเสมอหัวไหล่นี่กำลังสวยเลย และที่สำคัญอย่าลืมเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วย ยืนตรงๆ อกผายไหล่ผึ่งนะคะ เราจะได้บริหารหน้าอกของเราไปด้วยนะอ่ะพร้อมนะคะ หันดัมเบลเข้าหาลำตัวทั้งสองข้างนะคะ แล้วยกออกไปด้านข้างแบบนี้ สังเกตไหมเราจะไม่ได้ตรงเป็นเส้นขนานแบบนี้นะคะ เราจะงุ้มนิดนึงประมาณนี้นะคะ เพื่อจะได้ให้แขนตรงนี้มันกลึงๆกลมๆสำหรับสาวๆนะสวอย่างเราอาจจะได้ไม่มากแต่ขอให้ทำท่าให้ถูกกันแล้วกันนะคะ แต่ถ้าไม่ถนัดจริงๆ ยกไปเลยก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน แต่คนละส่วนของร่างกายที่เพิ่งจะได้แค่นั้นเองเนาะอ่ะมาขอท่านี้ที่ 20 ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมนะ 1 2 3 เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดัมเบลลูกเล็กๆก็พอนะคะ 9 10 หรือว่าน้ำขวดเล็กๆก็ได้ค่ะ 11 12 13 14 15 16อู้ลมเย็น 17 18 19 และ 20 ค่ะสาวเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดมองกล้องแบบตรงๆนะเอาจริงๆประมาณเนี้ยนะถ้ามองนี้ก็ได้อยู่นะคะ มันเป็นมาตั้งแต่ตอนที่เต้นแหละ <laughs> ที่มาของสายตาทั้งสั้นเอียงและยาวก็มาจากตรงนี้แหละค่ะเอาขอรีเสียงนิดนึงเดี๋ยวมันดังกว่าไม่ดังไม่น่าจะดังมากเคยฟังอยู่มันเสียงไมค์จะดังกว่าเสียงเพลงอยู่แล้วนะคะไป ไปกันต่อด้วยท่าที่3นะคะท่าที่3สาวขอเป็นท่านี้ upright row นะคะหันดัมเบลเข้าหาลำตัวทั้งสองข้างนะคะแล้วงอศอกออกด้านข้างแบบนี้เพื่อจะดึงดัมเบลขึ้นมานะคะ ศอกพยายามอย่างเงี้ยขึ้นแบบนี้นะคะเอาประมาณเสมอหัวไหล่แบบให้เป็นเส้นตรงให้มากที่สุดมันอาจจะไม่ได้ตรงเดี่ยนะ <laughs> แล้วก็ลงมาสุดขึ้นประมาณแค่นี้เหนือหน้าอกของผู้หญิงของเรานิดนึงใต้คางหน่อยๆโอเคนะคะเกร็งหน้าท้องไว้นะคะจะได้ท้องแขนแค่นี้นะคะได้ก็ได้หัวไหล่ได้สะบักหลังด้วยนะคะทุกครั้งที่เรายกเนี้ยสะบักและหลังทำงานไปด้วยอย่าลืมนะคะหลังตรงนะพยายามจะเห็นยังสี่นะพี่น้อง บ่เอานะคะไม่สวยเลยเห็นไหมแค่ภาพก็ไม่ได้แล้วนะคะอ่ะเชิดอกไว้แล้วก็ยกแบบนี้เนาะอ่ะขอท่านี้20 ครั้งเช่นเดียวกันค่ะยืนยังไงก็ได้นะณตอนนี้คือสาวเราเน้นข้างบนกันอยู่โอเคไหมอย่าลืมแค่เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลาแค่นั้นพอพร้อมนะคะ one two three เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาเรื่อง11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20ค่ะโอเคพักค่ะท่าที่4 3เนาะ อ่ะไปกันต่อเลยนะขออีกหนึ่งท่าสำหรับต้นแขนหัวไหล่นะคะกางขาออกค่ะพอประมาณเกร็งหน้าท้องไว้นะคะท่านี้เราจะทำท่า front raise แบบนี้ค่ะ ใครถนัดที่จะยกทีละข้างแบบนี้ตอนฝึกใหม่ๆก็ได้ค่ะแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ายขวานั้นเป็นหนึ่งครั้งก็ให้ทำให้ครบ20 ครั้งนะคะหรือว่าถ้าใครพอจะมีแรงพอนะคะสามารถยกขึ้น2อันพร้อมกันนี้ได้ก็ทำ แบบนี้ นะคะเกร็งหน้าท้องไปหลังตรงนะคะอกผายไหล่ผึ่งเช่นเดียวกันนะคะบ่แม่นจังสีพี่น้อง บ่เอานะคะไม่สวยไม่เท่นะ <laughs> ประมาณนี้อ่ะปึ๊บ บ่แม่นพิธาความลงมา <laughs> แล้วก็ยกพร้อมหน้า20 ครั้งค่ะ1 2 3ฮึบ 2 3เกร็งหน้าท้องไว้หลังตรงๆ4 5 6 7มันเป็นการปรับบุคลิกของเราด้วยนะคะ8 9 10 11 12 13 14และ15ค่ะเรียบร้อยค่ะ4ท่า สาวใช้4ท่านี้เพื่อเอาเป็นฐานเอาไว้ไปตอนที่เราทำคู่กับขาในรอบสุดท้ายนะจำ4ท่านี้ไปด้วยเราจะใช้กันอีกรอบหนึ่งตอนที่เราเอาไปบวกกับขานะคะ ถัดไปเราจะไปเล่นขาแล้วนะทีเนี้ยขาอย่างเดียวก่อน ขาอย่างเดียวก็จะ4ท่าพอนะคะต่อไปเราจะลงมาที่ขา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 ขอมุมนี้อ่ะขาขอมุมนี้4ท่าเช่นเดียวกันเป็นท่าที่สาวทำอยู่เป็นประจำเลยค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสาวไม่เคยทำท่ายากท่ายากเราไม่ทำค่ะทำไมจะต้องไปฝืนและทรมานตัวเองขนาดนั้นอ่ะสุดท้ายก็มามุมนี้เหมือนเดิม <laughs> ทั้งๆที่แค่ 4-5 ท่าเนี่ยก็ทำให้มันพอเถอะ <laughs> ทำให้มันได้เถอะ หรือมีเวลาทำมันเถอะแค่นั้นก่อน มันก็ได้เหมือนกันค่ะ มันก็ดีเหมือนกัน และรู้สึกได้เหมือนกันว่าโดนต้นขา ด้านหน้า ด้านใน หรือว่าด้านข้างน่องข้อเท้าได้เช่นเดียวกัน มีเวลาเฮ็ดบอเฮ็ดบอเท่านั้นแหละพี่น้องนี่คือปัญหาหลักของเฮารู้ท่านะ แต่ไม่มีเวลาจะทำเพราะฉะนั้นหาเวลาสักนิดนึงเพื่อสุขภาพของตัวเราเองเนาะย้ำอีกครั้งนึงค่ะเพื่อตัวเราเอง <laughs> ที่ทำทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อตัวเราเองนะคะ มาเริ่มจากท่าทำมาหากินท่าที่หนึ่งเลยคือท่า narrow squat ส่วนมากนะสาวจะยืนขาชิด มีหลักการหรือว่าบางท่านเขาเรียกอะไรนะเทรนเนอร์บางคนก็จะบอกว่ายืนขากางแบบนี้คือไม่ได้ถึงกับเป็น squat squat จะประมาณเสมอหัวไหล่น้อยกว่า squat นิดนึงนะคะก็จะเป็น narrow squat สาวเลยเดินยืนชิดเลย อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ ก็เป็น narrow หรือว่า close squat ก็ได้ค่ะ close คือปิดเลย ปิดขาเข้าหากันเลยเขาเอิ้นว่า close squat หรือว่า narrow squat ก็ได้ จะกางออกนิดนึงก็ได้ ถ้าใครที่แบบว่าขามันเบียดติดๆชิดกันแล้วย่อไม่ลงประมาณนี้ก็เอาเป็นแบบชิดๆหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่งสะโพกนะคะ ดันเกร็งหน้าท้องดันก้นไปด้านหลังเยอะๆแล้วก็ย่อลงนะคะ แบบนี้นะคะหลังจะตรงแค่ไหนเอาแล้วแต่คุณถนัดก็แล้วกันนะคะขอให้หน้าไม่คว่ำหลังไม่หงายอะไรก็ว่ากันไป และก็เข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าเกร็งหน้าท้องแล้วก็ลุกขึ้น squat เราจะเหลือแค่15ครั้งนะคะเมื่อยแล้ว <laughs> บ่แม่นเมื่อยน้ำออกกำลังกายได้ค่ะเมื่อยน้ำเบาค่ะ <laughs> ขอ15ครั้งค่ะสาวขอยืนขาชิดหน้าด้วยความถนัดและความเคยชินของเรา เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ <laughs> คุณสาวก็มาแอบจังเลยหนึ่งสองสามมีการเขินสามีตัวเองเบาๆนะคะ นับหนึ่งชวนออกกำลังกายนี่หันหลังนี้เลยนะคะสอง <laughs> มีใครเป็นบ้างที่บ้านสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11กอดไว้กอดไว้กอดขาไว้12 13 14 15ค่ะสาวรู้แล้วว่าสาวลืมอะไรมา ลืมน้ำกับลืมผ้าอยากแต่น้ำไอ้มะม่วงหาวมะนาวโฮอะไร <laughs> เอาไปกันต่อเลยค่ะท่าที่สองนะคะกางขาออกเสมอหัวไหล่ทีนี้สำหรับท่านี้ประมาณนี้หน้าท้องเกร็งไว้แน่นๆนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังหรือว่าเยอะแล้วก็ย่อตัวลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นเกร็งหน้าท้องลุกขึ้นนะคะเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าแล้วค่ะดันไปข้างหลังได้มากกว่านี้ก็ดัน ลงลึกได้ลง ลงได้แค่นี้ลง ลงได้แค่นี้ลง แค่นี้ขึ้น แค่นี้ขึ้น ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความรู้สึกมันจะบอกได้เลยว่า ลงแค่นี้รู้สึกโดนตรงไหน ลงแค่นี้ ลงแค่นี้ก้นเริ่มมา หน้าขาเริ่มเยอะ แน่น ลงลึกๆ โอ้ได้หลายกว่าเก่าอีกบัดเมื่อยน้ำ <laughs> แต่เขายังไม่เลยปลายนิ้วเท้านะคะ แล้วก็ลุกขึ้น เกร็งหน้าท้องแล้วลุกขึ้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องของการทำสควอตเอาให้ผ่าน15ครั้งนี้ไปก่อน พร้อมนะคะ มือเอาที่ถนัดนะ จับตรงไหนก็ได้ ที่มั่นใจว่าย่อลุกได้สบายนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆหาอะไรมาจับไว้โอเคอ่ะ15ครั้ง หน้าท้องเกร็ง สาวจะชอบทำประมาณนี้ แล้วก็ย่อ ปลายนิ้วเท้าหัวเข่าไปในแนวเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง เชื่อไหมว่าเหงื่อท่วมเลยตัวเนี้ย สาม สี่ เกร็งหน้าท้องลุกขึ้นนะคะ ห้า เข้า ออก หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เห็นบอนไหม 13 บอนได้ฝนกำลังสลิดเลยค่ะกำลังเด้งเลย 14 และ 15 ค่ะ โอ้โห สุดยอด อยากพอแค่สองท่านี้ <laughs> อยากพอแค่สองท่านี้ ดูบอนสี ถ้าใครสังเกตว่านี่คือความต่างระหว่างเดือนเมษากับเดือนพฤษภามิถุนา มันมีความมหัศจรรย์มากเลยนะคะ หน้าแล้งเขาจะมีแต่หัวเหลืออยู่มุดอยู่ใต้ดิน พอได้ฝนเขาจะสลิดขึ้นมาอย่างเงี้ย สวยมากกำลังขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นทุกกระถางนะคะกำลังงอกก็มีก็เยอะแยะเลย สวย เป็นมุมที่สาวชอบมากๆด้วยอีกมุมตรงเนี้ยอ่ะวันนี้ก็แม่เต้าเฮออย่างเดียวนะ <laughs> ยาวๆไปเลยอ่ะสองท่าแล้วนะ ท่าที่สามเมื่อกี้แค่เนี้ย ท่าที่สองแค่เนี้ย ท่าที่สามก้าวเข้าไปอีกค่ะ ขอข้างละสเต็ปแต่ด้วยความที่วงกลมเรามีแค่นี้ เราจะกางแค่นี้นะ ก็เป็นซูโม่สควอตได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามันมากกว่าหัวไหล่แล้ว หน้าท้องเกร็งไว้เหมือนเดิมค่ะ ปลายนิ้วเท้าหัวเข่าชี้ไปแนวเดียวกัน ไม่บิดมาแบบนี้นะคะ ปลายเท้าระวังนะ แล้วก็ไม่แบะออกมากจนเกินไป องศามันจะไม่ได้ เกร็งหน้าท้องไว้ ย่อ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 ลง เข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าเห็นไหมคะปึ๊บยังเหลืออีกหลายเลยค่ะ ดันก้นมาเยอะๆนะคะ ลงลึกได้ลง ลงไม่ได้แค่นี้เอาแค่นี้ ลงได้แค่นี้เอาแค่นี้ ก็สิเกินไปเนาะได้แค่นี้นึงก็ได้ <laughs> แต่ว่าคนฝึกใหม่ๆสาวสาวเข้าใจแหละ มันยังไม่มั่นใจที่จะลงกลัวลงแล้วขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นหาอะไรมาจับมาเกาะไว้ค่ะ เก้าอี้มีม้านั่งมีเสาบ้านมีใช้กำแพงบ้านมีใช้ค่ะ ถ้าไหวลุกด้วยตัวเอง พร้อมขอท่านี้15ครั้งนะะลงเท่าที่ได้นะกางขาออกกว้างๆให้รู้สึกได้เลยว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านในทำงาน กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าทำงานสะโพกก้นทำงานหน้าท้องทำงาน ลุกขึ้นนับหนึ่งค่ะสองสามสี่ห้าไม่กระตุกเข่าแบบนี้นะคะหกไม่เอานะ ค่อยๆ ดึงตัวลุกขึ้นค่ะเจ็ดแปดคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเข่าคุณแทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะเก้า10 11 12 13 14และ15ค่ะ โอ้โห สุดยอดแม่สามท่าพอไหม <laughs> เป้าหมายของเราคือสี่ท่านะคะ ท่าที่สี่สาวขอย้อนกลับมาที่ท่า basic squat ท่านี้เราจะมีการ pause ก็คือขย่มสองครั้งด้วยแล้วค่อยลุกขึ้น ไหวไหม ลงให้ได้ก่อนใช่ไหม <laughs> สาวพี่แค่ลงแล้วขึ้นก็แย่แล้วนะ จะให้ขย่มอีกสองทีเนี่ย เอาเท่าที่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ทำ basic squat นี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะถ้าจะเป็นประมาณนี้กางขาออกเสมอหัวไหล่เกร็งหน้าท้องไว้ ขอแอบมองไม้นิดนึงยังอยู่ป้าพี่น้องหอนแห้งเหงื่อแตกซาๆเลย ย่อตัวลงนะคะ เข้าไม่เลยปลายนิ้วเท้า สังเกตเช็คตัวเองด้วย ได้ที่แล้วก็ขย่มปึ้งปึ้งแล้วก็ลุกค่ะ เดี๋ยวมันจะมีท่าประกอบอีกทีหนึ่งนะอ่ะขอท่านี้ 20 ครั้งเลย เอ้ย 15 ครั้งค่ะ เยอะเกินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่รอด <laughs> หนึ่งสองสามค่อยๆย่อลง ย่อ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 แล้วขย่มหนึ่งวู้สองอย่าลืมบัมนะสามสี่โอ้โหแม่เจ้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า10อีก5ที11 12 13 14และ15ค่ะ สุดยอดสี่ท่าสุดท้ายจริงๆสำหรับวันนี้และคลิปนี้นะคะ เราจะบวก การออกกำลังกายเป็นแบบ combo cardio คือสองท่านับออกมาเป็นหนึ่งท่านะคะ ท่าที่หนึ่งที่เราทำวันนี้ คือท่า bicep curl นะคะ bicep curl แบบนี้ ท่านี้สาวจะเอามาบวกกับการทำท่า basic squat แบบนี้นะคะ เวลาที่เราย่อตัวลงไปให้เราทำท่า bicep curl ด้วย เวลาที่เราย่อลงไปทำแบบนี้ด้วย โอเคไหมท่าที่หนึ่งเราจะข้ามไปที่ท่าอะไร basic squat นะคะ แล้วก็ทำ bicep curl ไปด้วย จังหวะที่ย่อนะ ย่อนี้ให้ทำอันนี้ไปด้วย แล้วก็ลุกขึ้น ย่อพับไปด้วย แล้วก็ลุกขึ้น ขอ 12 ครั้งค่ะ พร้อมไหมคะ เริ่มที่ท่า bicep curl บวกกับ basic squat กางขาออกเสมอหัวไหล่ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ดัมเบลหันออกนอกลำตัวค่ะ พร้อมแล้วย่อเบาๆ แล้วก็ยกดัมเบลขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นับหนึ่งนับสองขอ12ครั้งนะคะ นับสามนับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 12นะ11และ12ค่ะ โอ้โห แม่เจ้า หายใจลึกๆเลย <laughs> ฟังเสียงถอนหายใจ <laughs> ว่าสัน <laughs> ต่อไป ท่าที่สองเราทำท่าอะไรคะ lateral raise คือท่านี้ ท่านี้เราจะเอามาบวกกับท่า sumo squat ค่ะกางขาออกให้กว้างๆนะคะ เราจะเอาดัมเบลหันเข้ามาหาลำตัวก่อนนะ เราจะย่อลงแบบนี้ค่ะ ลุกขึ้นทำท่า lateral raise โอเคไหมจำท่านะคะ พร้อมไหมท่านี้ 12 ครั้งค่ะ หันดัมเบลเข้าหาลำตัวเสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องกางขาออกกว้างๆนะคะ ด้วยความพื้นที่แคบสาวได้แค่นี้นะ แต่ก็มากกว่า basic squat ค่ะ ย่อลงค่ะ ก้นมา ขามา แล้วลุกขึ้น ยกแขนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่าลืมนะ หลังตรงๆ ตอนที่ลุกขึ้น เก้า 10 11 12 ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เอาเรื่อง เมื่อยอีกรอบ <laughs> เหนื่อยกันอีกรอบเลยค่ะ ท่าที่สาม upright row upright row นี้เราจะเอามาบวกกับท่าซูโม่ ท่า squat แล้วก็ bump นะคะ ดัมเบลหันเข้าหาลำตัว ย่อ bump bump ลุกขึ้น upright row ย่อ bump bump ลุกขึ้น ดึงดัมเบลขึ้นมาแบบนี้ ขอท่านี้ 12 ครั้งค่ะ อย่าลืม bump สองทีด้วยนะคะ ปังปังแล้วค่อยขึ้น เกร็งหน้าท้องไว้ ดันตัวขึ้นพร้อมกับยกดัมเบลขึ้นนะคะ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่ยังไม่ถนัดและก็ไม่ชินในการทำเนาะ อ่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ กางขาออกเสมอหัวไหล่ค่ะ ดัมเบลสองข้างหันเข้าหาลำตัว ให้มันอยู่ในหว่างขาเวลาที่เราลงนะคะ โอเคไหม ถ้าไม่ถนัดกางออกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ พร้อมแล้วย่อ bump bump ลุกขึ้น ดึง upright row นับหนึ่ง สอง สาม สี่ การดูแลตัวเองเนี่ย มีแต่ตัวเราเองนะคะ ที่ดูแลได้ ห้า ในวันที่ไม่ได้ว่าเจ็บป่วยเนาะ หก จะให้ใครมาดูแลอะ <laughs> เจ็ด มาออกกำลังกายแทนข่อยแน่ก็บ่ได้เลยค่ะ แปด เก้า ข่อย squat บ่ไหว จะมา squat แทนข่อยแน่ก็สิว่าจั่งซี้นะ ไม่ได้นะคะ 10 <laughs> ใครอยากได้ก็ต้องออกเองเนาะ 11 one more สุดยอด ดัมเบล 1 กิโลกรัมกำลังเหมาะมือค่ะ กำลังเหมาะกับการทำท่าที่เป็นในเชิงของ combo สองท่าบวกเป็นหนึ่งท่าได้กำลังดีเลย แต่สิ่งที่สาวสัมผัสได้ก็คือเหงื่อตอนนี้ไหลแรงมากค่ะ หน้าท้องรู้สึกได้เลยว่าเกร็งตลอดเวลาเลยค่ะ ขาเริ่มเมื่อย แขนเริ่มล้าจำนวนครั้งแค่แบบเบาๆเองนะ ไม่ต้องเล่นเยอะ เราไม่ได้ฟิตกล้าม บอกได้แค่เนี้ยทำไปเถอะ ดีกว่าไม่ทำ <laughs> วนไปวนมาอยู่นี่นะวะมาท่าสุดท้าย เราเหลือท่าอะไร narrow squat นี่แหละค่ะ และก็ท่า นี่ มันเป็นการเล่นกับท่า ดัมเบลหันหาลำตัวทั้งสองข้าง ชูแขนสองแขนแบบนี้นะ จังหวะที่เราย่อคือจังหวะที่เราจะยก เป็นจังหวะที่จะใช้แรง อย่าลืมช่วย เป็นการหายใจออกช่วยในการส่งแรงด้วยค่ะ มันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ <laughs> แต่มันจะเหนื่อยน้อยลงแค่นั้นเองนะ <laughs> พร้อมนะคะ ยืนขาชิด หรือว่าขากางนิดๆก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะสาวถนัดที่จะขาแนบชิดเป็น close squat หรือว่า narrow squat นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ ดัมเบลหันเข้าหาลำตัวค่ะ จังหวะที่ย่อคือจังหวะที่ยกนะคะ อย่าลืมจะได้สัมพันธ์กันเนาะ พร้อมแล้วเริ่มครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ย่อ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 ดึง นับ หนึ่ง ยก สอง สาม สี่ ห้า แขนสั่นเลย ขึ้นเบิ่ง หก เจ็ด แปด เก้า สุดยอดแม่ 10 11 12 ขอ 15 ครั้ง 13 14 และ 15 ค่ะ